ชื่อของบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ หรือที่แฟนๆวอลเลย์บอลทั้งไทยและต่างประเทศต่างเรียกเธอด้วยความภาคภูมิใจว่าควีนบีมกำลังกลายเป็นตำนานบทใหม่ในวงการวอลเลย์บอลยุโรป เสียงกระหึ่มของแฟนบอลในฝรั่งเศสที่ตะโกนเรียกชื่อของเธอในทุกสนาม กลายเป็นภาพที่บอกเล่าเรื่องราวความสำเร็จได้ชัดเจนกว่าคำพูดใดๆ เพราะในตอนนี้เธอคือผู้เล่นต่างชาติที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในลีกฝรั่งเศส ชนะรวด 4 นัดติดแบบไม่เสียแม้แต่เซตเดียว นำทีมขึ้นจ่าฝูงอย่างสง่างามและเป็นที่กล่าวถึงไปทั่วทั้งประเทศฝรั่งเศส ไม่เพียงแค่ในวงการกีฬาแต่สื่อทั่วไปยังยกให้เธอเป็นไอคอนแห่งพลังหญิงจากเอเชียที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนในยุโรปอย่างแท้จริง จากจุดเริ่มต้นเล็กๆที่บ้านเกิดในจังหวัดบุรีรัมย์ หญิงสาวผู้มีรอยยิ้มอ่อนโยนและสายตาที่เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่นคนนี้ เติบโตมาท่ามกลางความฝันที่จะได้เป็นนักกีฬาทีมชาติไทย เธอเริ่มต้นเล่นวอลเลย์บอลตั้งแต่อายุยังน้อย ใช้เวลาหลายปีในการฝึกฝนอย่างหนัก ภายใต้แดดร้อนและสภาพสนามที่ไม่ได้หรูหรา แต่เธอไม่เคยย่อท้อทุกครั้งที่ลูกบอลกระทบพื้นเธอจะมองมันเป็นบทเรียนไม่ใช่ความพ่ายแพ้ทุกครั้งที่แพ้เธอจะกลับไปฝึกซ้อมมากกว่าเดิมเสมอ เพราะในใจของเธอมีเพียงคำเดียวว่า ฉันจะเก่งขึ้นอีก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนานที่กำลังส่องแสงอยู่ในยุโรปในวันนี้ เมื่อเธอก้าวเข้าสู่เส้นทางทีมชาติไทย บีมพิมพิชยา กลายเป็นชื่อที่แฟนวอลเลย์บอลคุ้นหู ด้วยสไตล์การเล่นที่แข็งแกร่งดุดันและเด็ดขาดทุกครั้งที่กระโดดขึ้นตบ เธอมีความมั่นใจที่ไม่เหมือนใคร และสามารถพลิกเกมให้ทีมกลับมาสู้ได้ในจังหวะสำคัญหลายครั้ง ความกล้าความนิ่งและความแม่นยำของเธอทำให้หลายคนเริ่มมองเห็นว่าเด็กสาวคนนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่นักตบธรรมดา แต่คือดาวรุ่งที่พร้อมจะเปล่งประกายบนเวทีโลก และเมื่อโอกาสเดินทางมาถึงเธอก็ไม่ลังเลที่จะคว้ามันไว้เต็มมือ ในปีนี้การเดินทางของบีมสู่ฝรั่งเศสถือเป็นอีกก้าวสำคัญในชีวิตการเล่นอาชีพ เธอได้รับการติดต่อจากสโมสรชื่อดังที่ต้องการผู้เล่นหัวเสาระดับคุณภาพ และเมื่อได้เห็นฟอร์มของเธอจากการแข่งขันระดับนานาชาติ พวกเขาก็ไม่รอช้าในการเซ็นสัญญา บีมย้ายไปเล่นในลีกฝรั่งเศสด้วยความตื่นเต้นและความท้าทาย เพราะนี่ไม่ใช่แค่การเล่นในต่างแดน แต่คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในยุโรป ท่ามกลางผู้เล่นระดับแถวหน้าของโลก แม้การปรับตัวในช่วงแรกจะไม่ง่าย ทั้งภาษาวัฒนธรรมและสภาพอากาศที่แตกต่างจากประเทศไทยอย่างสิ้นเชิง แต่บีมไม่เคยปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นมาหยุดความมุ่งมั่นของเธอ เธอฝึกซ้อมหนักทุกวันพยายามสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมด้วยรอยยิ้มและภาษากาย แม้บางครั้งจะไม่เข้าใจคำพูดทั้งหมด แต่พลังใจของเธอคือสิ่งที่ทุกคนสัมผัสได้ และในที่สุดเธอก็สามารถกลายเป็นส่วนหนึ่งของทีมได้อย่างรวดเร็ว เกมแรกของเธอในลีกฝรั่งเศสคือจุดเริ่มต้นของความเลื่องลือ เมื่อบีมลงสนามในเสื้อหมายเลข 99 เธอแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจและความเฉียบคมตั้งแต่แต้มแรก เสียงลูกตบที่ดังสะท้อนไปทั่วสนามพร้อมเสียงเชียร์ของแฟนบอลฝรั่งเศสที่เริ่มเรียนรู้การตะโกนชื่อ บีม ทุกครั้งที่เธอขึ้นตบบอลของเธอพุ่งทะลุบล็อกของคู่แข่งลงพื้นอย่างเฉียบขาดเหมือนฟ้าผ่า เธอทำแต้มสูงสุดของแมตช์และพาทีมเอาชนะคู่แข่งไปแบบไม่เสียเซต ซึ่งเป็นชัยชนะที่สมบูรณ์แบบที่สุดในการเปิดฤดูกาล เกมต่อมาเธอยิ่งทวีความร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ การประสานงานกับเซตเตอร์ของทีมเริ่มลงตัวมากขึ้น จังหวะขึ้นตบของเธอแม่นยำจนแทบไม่มีทีมไหนรับได้ ทุกครั้งที่บอลลอยขึ้นสูงบีมจะกระโดดขึ้นพร้อมแรงส่งที่มั่นคงและตบด้วยพลังที่ทรงพลังและแม่นยำเหมือนเลเซอร์ ทำให้คู่แข่งหลายทีมถึงกับต้องเปลี่ยนแท็กติกเพื่อรับมือเธอโดยเฉพาะ แต่ต่อให้รู้ว่าลูกจะมาก็ยังไม่มีใครหยุดเธอได้ 4 นัดผ่านไปทีมของเธอชนะทั้งหมดโดยไม่เสียแม้แต่เซตเดียว ซึ่งเป็นสถิติที่หายากมากในลีกฝรั่งเศส และสิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือในทุกแมตช์บีมคือคนที่ทำคะแนนสูงสุดของทีม สื่อฝรั่งเศสเริ่มตีข่าวว่า Queen Beam from Thailand rule the court พร้อมภาพของเธอกระโดดขึ้นตบอย่างสง่างามบนหน้าหนังสือพิมพ์กีฬาและเว็บไซต์หลายแห่ง บางสื่อถึงกับตั้งฉายาให้เธอว่า The Thai Thunder หมายถึงสายฟ้าจากเมืองไทยที่ฟาดลงบนลีกฝรั่งเศสอย่างดุดัน ไม่ใช่แค่ในสนามที่เธอโดดเด่นแต่ชีวิตนอกสนามของเธอก็น่าชื่นชมไม่แพ้กัน บีมเป็นคนอัธยาศัยดียิ้มเก่งและมักจะช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมอยู่เสมอ เธอเรียนรู้ภาษาฝรั่งเศสเล็กๆน้อยๆเพื่อพูดกับเพื่อนๆและแฟนบอล เธอมักโพสต์ขอบคุณแฟนคลับทั้งไทยและต่างชาติที่คอยส่งกำลังใจมาให้เสมอ จนกลายเป็นที่รักของแฟนบอลทั่วฝรั่งเศส มีเด็กๆหลายคนเริ่มหัดพูดชื่อของเธอและใส่เสื้อหมายเลข 99 ตามเธอ ในประเทศไทยชื่อของเธอก็กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง แฟนวอลเลย์บอลไทยติดตามการถ่ายทอดสดทุกนัด บางคนถึงขั้นตั้งนาฬิกาปลุกตี 3เพื่อรอดูเธอลงสนาม ทุกครั้งที่เธอทำแต้มได้โซเชียลมีเดียไทยจะเต็มไปด้วยข้อความอย่าง บีมสุดยอด ภูมิใจในบีมมาก ควีนบีมของแท้ คลิปวิดีโอตบลูกสวยของเธอกลายเป็นไวรัลภายในไม่กี่นาที มียอดวิวเป็นล้านใน TikTok และ YouTube ความภาคภูมิใจของคนไทยที่เห็นธงชาติเล็กๆ บนหน้าอกเสื้อของเธอกลางสนามยุโรปนั้นเกินกว่าจะบรรยาย โค้ชของทีมกล่าวถึงเธอในบทสัมภาษณ์ว่า เธอมีทั้งพลังความมุ่งมั่นและทัศนคติที่ยอดเยี่ยมเธอเป็นนักกีฬาที่ไม่เคยยอมแพ้แม้ในจังหวะที่ทีมเป็นรอง และสิ่งที่ผมชอบที่สุดคือเธอเล่นด้วยหัวใจ คำพูดนั้นสะท้อนถึงสิ่งที่ทำให้บีมแตกต่างจากนักกีฬาคนอื่น เพราะเธอไม่เพียงเล่นเพื่อชัยชนะ แต่เล่นเพื่อความภาคภูมิใจของประเทศและทุกคนที่อยู่ข้างหลัง เบื้องหลังความสำเร็จของบีมคือวินัยที่น่าทึ่ง เธอซ้อมก่อนเวลาเสมอไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน เธอมักอยู่ในสนามเป็นคนสุดท้าย ฝึกเสิร์ฟเพิ่มฝึกจับจังหวะบล็อกฝึกทุกอย่างจนมั่นใจที่สุด เธอเชื่อว่า สิ่งที่ซ้อมมากพอจะไม่ทรยศเราในสนาม และทุกครั้งที่ลงเล่นเธอก็พิสูจน์คำพูดนั้นให้เห็นจริง หลังจากผ่านไป4 นัดติดแบบไร้พ่ายตอนนี้ชื่อของ ควีนบีม กลายเป็นคำที่ถูกพูดถึงในทุกวงการกีฬาฝรั่งเศส เธอไม่เพียงเป็นดาวเด่นของทีมแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กผู้หญิงในยุโรปที่ฝันอยากเป็นนักวอลเลย์บอลมืออาชีพ เธอทำให้หลายคนเชื่อว่าความฝันไม่จำกัดเชื้อชาติหรือภาษา ขอเพียงไม่ยอมแพ้และกล้าที่จะเริ่มต้น สิ่งที่น่าทึ่งคือแม้เธอจะอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีที่สุดในชีวิต แต่เธอก็ยังคงถ่อมตัวเหมือนเดิม บีมกล่าวในบทสัมภาษณ์ว่า ชัยชนะทุกครั้งไม่ได้มาจากฉันคนเดียว แต่มาจากทุกคนในทีมเราซ้อมด้วยกันกินด้วยกันและสู้ด้วยกัน คำพูดนั้นทำให้แฟนบอลยิ่งรักเธอ เพราะมันสะท้อนถึงหัวใจของนักสู้ที่แท้จริง ตอนนี้สื่อฝรั่งเศสเริ่มคาดการณ์ว่า หากเธอรักษาฟอร์มนี้ไว้ได้ตลอดฤดูกาล เธออาจคว้ารางวัลผู้เล่นต่างชาติยอดเยี่ยมแห่งปีไปครอง และมีโอกาสสูงที่จะได้รับข้อเสนอจากทีมใหญ่ในอิตาลีหรือตุรกี ซึ่งเป็นลีกวอลเลย์บอลระดับโลก แต่ไม่ว่าบีมจะไปที่ไหน เธอก็คงยังเป็นบีมคนเดิมที่ไม่เคยลืมบ้านเกิด ไม่ลืมธงชาติไทยที่อยู่บนนอกเสื้อ และไม่ลืมเสียงเชียร์ของแฟนๆที่อยู่อีกซีกโลก ทุกครั้งที่เธอโพสต์ภาพหลังเกมพร้อมข้อความว่า เพื่อประเทศไทย หรือขอบคุณทุกแรงใจจากบ้านเรา ผู้คนทั้งประเทศต่างรู้สึกเหมือนได้ร่วมสู้ไปกับเธอ นั่นคือพลังที่ยิ่งใหญ่ของนักกีฬา ที่ไม่ได้แค่สร้างสถิติแต่สร้างความภูมิใจให้กับชาติ จากเด็กหญิงตัวเล็กๆที่วิ่งเล่นในสนามวอลเลย์บอลโรงเรียน สู่การเป็นราชินีแห่งลีกฝรั่งเศส เส้นทางของบีมไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลของความมุ่งมั่นความศรัทธาและหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ เธอไม่เพียงพิสูจน์ให้เห็นว่า หญิงไทยไม่แพ้ใครในโลก แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ทุกคนว่า ถ้ามีความฝันและกล้าที่จะเดินตาม ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ วันนี้ชื่อของควีนบีมไม่ได้เป็นเพียงชื่อของนักวอลเลย์บอลคนหนึ่ง แต่คือสัญลักษณ์ของความพยายามความภูมิใจและพลังของหญิงไทยที่กำลังเปล่งประกายบนเวทีโลก เธอไม่เพียงชนะ4 นัดรวดแบบไม่เสียเซตแต่เธอยังชนะใจคนทั้งฝรั่งเศสและชนะใจคนไทยทั้งประเทศไปแล้ว เพราะสำหรับคนที่รักกีฬาสำหรับคนที่เชื่อในความฝันและสำหรับคนที่เคยล้มแล้วลุกขึ้นอีกครั้ง เรื่องราวของบีมพิมพิชยาคือหลักฐานที่บอกกับเราว่าความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชคแต่คือผลลัพธ์ของหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ และตราบใดที่เธอยังยิ้มยังคงตบลูกแรกด้วยความมั่นใจและยังไหว้ขอบคุณแฟนๆทุกครั้งหลังเกมโลกจะยังคงจดจำชื่อของควีนบีมไร้เทียมทาน ผู้หญิงจากประเทศไทยที่ทำให้ฝรั่งเศสทั้งประเทศต้องยืนปรบมือให้